เรื่องที่เขาห่วงที่สุดอย่างเดียวก็คงจะเมียเขาก็คือแม่เขาพูดตลอดเขาป่วยหนักขนาดไหนคำแรกที่เขาเจอหน้าผมเขาจะต้องถามว่า แม่กินข้าวหรือยัง ทั้งที่สภาพเขามัน หนักมากครับเขาไม่ค่อยห่วงตัวเองเขาต้องห่วงแม่ตลอดว่าซื้อข้าวให้แม่กินหรือยัง ผมก็บอกไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวดูแม่เองเขารักกันมากเขารักกันจริงๆผมไม่รู้ว่าจะมีผู้ชายคนไหนรัก ภรรยาได้เท่าพ่ออีก
ขออนุญาตถามนะพี่เฮงถึงการต่อสู้ของคุณพ่อที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยค่ะ
ครับ ครับ
ว่าคุณพ่อสู้ขนาดไหนพี่เฮง
ก็ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็เขาก็สู้เต็มที่ครับเพราะว่าตั้งแต่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตวายไตเหลือมาไม่ถึงจากที่เช็คคือไม่ถึง 10% นะครับเพราะว่าหมอบอกว่าถ้าอยากจะหายคนต้องมีอย่างน้อยๆ50มีสิทธิ์หายได้แต่พ่อนี่คือเหลือ 10% เต็มร้อยครับเหลือแค่ 10% เพราะซึ่งเขาก็รักษามาตลอดก็หมอก็วินิจฉัยว่าต้องฟอกไตก็วันเว้นวันเราก็ทำการรักษาตามที่คุณหมอแนะนำตลอดนะครับก็จันทร์พุธศุกร์ก็พาคุณพ่อไปฟอกไตอยู่ตลอดแต่ด้วยความที่มันไม่ใช่แค่เรื่องไตอย่างเดียวมันหลายๆอย่างรวมกันคือก่อนหน้านี้คุณพ่อก็มีความดันมีเป็นเบาหวานแล้วก็พอมาเหมือนแบบทำการรักษาเกี่ยวกับไตเนี่ยเหมือนร่างกายมันถูกใช้งานหนักมากๆมันเหมือน เส้นเลือดของที่จะไปเลี้ยงหัวใจครับมันตีบพอมันตีบเนี่ยมัน3เส้นที่มันจะไปเลี้ยงหัวใจแล้วจะไหลไปสู่ร่างกายต่างๆเนี่ยมันไม่ไหลลงไปก็คือล่าสุดที่เช็คไปที่ขาเนี่ยคือขาเนี่ยไม่มีเส้นเลือดที่จะไหลลงไปแล้วมันทำให้พ่อไม่สามารถไม่มีแรงที่ขาทำให้ไม่สามารถจะลุกจะเดินเองโดยปกติได้นะครับแล้วก็ไปประจวบเหมาะกับว่าพ่อเขาไปโดนอะไรไม่รู้เขาไม่รู้ตัวคือเขาเป็นแผลที่ขาแล้วคนเป็นเบาหวานนะครับแล้วก็เลือดพอไม่เดินเนี่ยมันทำให้แผลเนี่ยมันเนื้อตายครับก็ทำให้ต้องตัดหมอเขาไม่ใช่อ้าวตัดแต่คราวนี้พอด้วยความที่เขามีหลายโรครวมๆกันนะครับพอจะผ่าตัดขาก็ไม่ได้เพราะ กลัวจะไปสะเทือนหัวใจพอจะทำบายพาสหัวใจก็ไม่ได้เพราะกลัวทนพิษบาดแผลในการผ่าตัดไม่ได้ใหญ่ครั้งใหญ่ไม่ได้มันเลยทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเพราะมันกระทบกันไปหมดเลยทำให้ก็เราก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แต่คุณหมอก็ได้แจ้งเมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อนแล้วว่าคุณพ่ออาจจะหยุดหายใจหรือไปได้ตลอดเวลานะเราก็ฟังแต่ว่าจากที่เราดูอาการตอนนั้นพ่อเมื่อ 2-3 เดือนก่อนเนี่ยเราไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้เราคิดว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะไม่ได้ว่าหนักอะไรแต่พอผ่านมาจนเราลืมคำนั้นของหมอไปแล้วนะครับเราก็ฟอกไตจนมาเมื่อวันที่9นะครับเมื่อช่วงเช้าคือผมจะออกไปทำงานผมก็แต่งตัวผมก็ออกไปแล้วล่ะผมก็บอกว่าพ่อไปทำงานแล้วนะเหมือนเดิมที่ผมก็บอกว่าไปทำงานพอออกไปได้สักพักนิดเดียวเองครับน้องกับแม่พิมพ์มาบอกว่ารีบกลับมานะพ่อหายใจไม่ออกเหมือนพ่อจะไปแล้วผมก็รีบขับรถกลับมายังไม่ถึงที่ทำงานก็ขับกลับมาแล้วก็มาหาพ่อแล้วก็ถามพ่อไหวไหมคือก็เห็นน้องเอาพ่อ นอนที่หมอนให้หัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ให้ดมยาดมบอกพ่อไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวเดี๋ยวโทรหาโรงพยาบาลโทรหารถให้มันรับพ่อบอกไหวไหวพ่อไหวอยู่พ่อยังไม่เป็นไรพ่อไหวเราก็ดูสถานการณ์ประเมินสถานการณ์เขาว่าเขาไหวก็ไหวพ่อไม่ไหวต้องบอกนะเราดูจากสถานการณ์แล้วเขาอะไม่ไหวแต่ปากเขาพูดว่าไหวเพราะลูกตาพ่อของพ่อเขาลอยแล้วเขาไม่โฟกัสอะไรแล้วตอนนี้มันผมรู้เลยเหมือนว่าถ้าจากนิสัยเขาผมรู้ว่าเขาอะอยากจะไปที่นี่แล้วให้เห็นลูกกับเมียอยู่ด้วยเขาไม่อยากไปที่โรงพยาบาลโดนส่งตัวไปแล้วก็ไปอยู่ในโรงพยาบาลคนเดียวอย่างนั้นนะเขาน่าจะไม่อยากผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับเรื่องคือแม่เนี่ยเขาจะไม่มาเยี่ยมพ่ออยู่แล้วจะครั้งไหนที่พ่อป่วยก็แล้วแต่พ่อ
นะครับซึ่งทางเจ้าภาพนะครับจะบรรจุในเวลา
แม่เขาจะไม่มาเพราะว่า
16 นาฬิกา
เขารับไม่ได้ในสิ่งที่พ่อเป็นนอนมีสายมีอะไรเงี้ยแม่ผมเขารักกันมากพ่อกับแม่เขารักกันมากถ้าพ่อเป็นอะไรเหมือนเขาก็เหมือนเชื่อมใจเขาก็เหมือนเป็นเหมือนกันผมก็เลยไม่ให้แม่มาก็ดีแล้วถูกต้องแต่ไม่รู้ยังไงไม่รู้พี่สาวดันแวะไปบ้านแล้วก็พูดยังไงไม่รู้แม่ยอมมา
นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ
ก็เลยมาก็สวนกับผมขับออกโรงพยาบาลบางปะอินรถพี่สาวกับแม่ก็สวนขับเข้ามาที่โรงพยาบาล ผมก็คงมาเยี่ยมแหละเพราะว่าผมที่ไปทำงานต่อผมก็โทรบอกเยี่ยมเลยนะเดี๋ยวเฮงต้องไปทำงานแล้วนะ เขาก็เยี่ยมเขาก็อ่ะน้องก็พิมพ์มาบอกว่าโอเคพ่อมีความสุขนะยิ้มน้ำตาไหลดีใจที่แม่มาเยี่ยม พูดตอบแม่อะไรปกติแม่ก็จากที่ไม่เคยพูดอะไรบอกรักพ่อเขาก็บอกรักบอกพูดไปว่า19รีบหายนะเพราะ19กรกฎาคมนี้เป็นวันเกิดพ่อเขา เขาบอกว่าถ้าหายวันเกิดเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวด้วยกันนะเธออะไรเงี้ยเขาก็คุยกัน2คนเพราะว่าทุกวันเกิดวันวาเลนไทน์เขาจะไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยก็หลักๆทุกคนก็อย่างเหมือนเดิมครับก็สิ่งที่เขาห่วงที่สุดก็คือเมียเขาก็คือแม่เพราะว่าเขาพูดตลอดเขาป่วยหนักขนาดไหนเขาอยู่ที่ตรงไหนโรงพยาบาลหรืออะไรก็แต่คำแรกที่เขาเจอหน้าผมเขาจะต้องถามว่า แม่กินข้าวหรือยัง ทั้งที่สภาพเขามัน หนักมากครับเขาไม่ค่อยห่วงตัวเองเขาต้องห่วงแม่ตลอดว่าซื้อข้าวให้แม่กินหรือยัง เขาก็ ผมก็บอกไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวดูแม่เอง ก็เลย ก็คุยกับเขาว่าพ่อได้ยินรู้ไหมพ่อได้ยินเฮงเปล่าเขาก็พยักหน้าว่าเขาได้ยินอยู่ตอนที่เขายังไม่ไปครับตอน 4 ทุ่ม ได้ยิน เขาก็พยักหน้าบอกว่าไม่ต้องห่วงแม่นะ เดี๋ยวแม่เนี่ยพวกเฮงพวกพี่ๆอะไรจะดูแลเองแล้วก็ ท่านอาจารย์เนรฤาษีเนรก็ดูแลอยู่แม่ไม่ต้องห่วงนะ
ฮัลโหลนะครับ
อาจารย์เขาบอกแล้วเขาจะดูแล
ซึ่งนะครับทางเจ้าภาพนะครับจะมีฝรั่งนะครับอาหารว่างนะครับมาแจกให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ผมก็บอกงี้ แล้วก็บอกว่า พ่อก็เป็นกำลังใจให้ดุ๊กด้วยนะเป็นกำลังใจให้เฮงด้วย เดี๋ยวถ้า
นะครับซึ่งหลวงพ่อแป๊ะนะครับเดินทางมาจากวัดสว่างอารมณ์
จะได้เป็นตลกดังแบบพ่อนะอะไรเงี้ยพ่อคอยส่งพลังตลกพลังความฮาของพ่อมาให้เฮงนะ
นะครับก็ได้นำนะครับ
จะได้คอยช่วยกัน
ฝรั่ง
ดุ๊กจะได้มีกำลังมีคนจ้างจะได้มีเงินมาดูแลแม่นะพ่อนะผมก็บอกอย่างนี้
ดองนะครับมาแจกกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มารดน้ำศพ นะครับให้กับคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
เพราะว่า ในบรรดาลูกทั้งหมดอะคนที่อยู่ในวงการคือผมคนเดียวผมเป็นเฮงเฮงเชิญยิ้มเป็นตลกรุ่นสุดท้ายของเชิญยิ้ม
นะครับก็ต้องขอ ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับมาจากวัดสว่างอารมณ์
ที่ได้รับอนุญาตจริงๆที่ใช้เชิญยิ้ม
นะครับซึ่งทางหลวงพ่อแป๊ะนะครับได้นำมานะครับแจกให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มารดน้ำศพให้กับคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
เขาก็ฝากความหวังกับผมไว้มากเพราะว่าเขาอยากให้ผม เขารู้ว่าเขาจะไม่อยู่แล้วเขาก็บอกผมตลอดว่า ดูแลแม่นะดูแลแม่นะ
นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าทิ้งแม่นะคอยดูแม่เอาไว้ดูแม่ให้ดีที่สุดดูแลเหมือนที่พ่อดูไว้
นะครับ อาจารย์แป๊ะนะครับซึ่งนำนะครับ
พี่เองค่ะขออนุญาตถามวันนี้คือสภาพจิตใจของคุณแม่เองเราจะประคองท่านยังไง
ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับมาแจกให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาในงานรดน้ำศพนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ก็ ทำให้ดีที่สุดครับตอนนี้ล่าสุดก็คือ ตั้งแต่เมื่อวานไม่ให้คุณแม่เล่นมือถือเลยไม่ให้เล่นโซเชียลอะไรพยายามอ่านแต่สิ่งดีๆพูดแต่สิ่งดีๆให้คุณแม่ฟังเกี่ยวกับเรื่องกำลังใจก็บอกว่าเนี่ยมีคนให้กำลังใจนะพี่ๆสื่อมวลชนถามถึงแม่ตลอดนะ พวกแฟนคลับต่างๆเขาถามนะเขาส่งข้อความมาหานะให้กำลังใจตลอดนะแม่นะแม่ต้องอยู่ให้ได้นะเนี่ยเขามีกำลังใจจะคอยใช้เป็นคำพูดแล้วบอกเอาแล้วก็กอดเขาเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทั้งคืนตอนที่
นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงศิลปินตลกนะครับดารานักแสดง
ตัดสินใจ ไปบอกแม่ครับเพราะว่าแม่ไม่รู้คนเดียวผมไล่โทรบอกพี่นักข่าวโทรบอกนะตลกทั้งหลายนะนุ้ยเชิญยิ้มลุงเป็ด
นะครับที่เดินทางมาถึงแล้วที่ยังไม่ได้รดน้ำศพ
นะครับแล้วก็คนต่างๆแม่ไม่รู้มีคนเดียวที่ไม่รู้คือแม่เพราะว่ารู้ว่าถ้าแม่รู้หนักแน่
นะครับก็ขอเรียนเชิญขึ้นมาบนศาลาธรรมสังเวชของวัดช้างใหญ่ นะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับ
ก็เลย รวบรวม เคลียร์ตรงพ่อให้เสร็จ
ทางเจ้าภาพนะครับ
จนเข้าห้องดับจิตไปแล้วแล้วก็กลับไปบอกแม่
คอยต้อนรับอยู่นะครับทางบนศาลาธรรมสังเวช
แล้วก็นั่นแหละผมมีหน้าที่คนบอกผมก็บอกแม่ พ่อไปแล้วนะแม่เขาก็สงสารแม่มากครับแม่เขาก็กอดผมไม่แน่นเหมือนเมื่อกี้นะที่เขารดน้ำพ่อครับว่าเขากอดผมว่าไม่อยากได้ยินคำนี้เลยมันแม่ทำใจไม่ได้แล้วแม่จะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยไม่มีพ่อแล้วแล้วใครจะดูแม่อะไรเงี้ยครับเขาก็ กอดผมไว้แน่นแล้วก็เขาก็เหมือนร้องไห้หนักตลอดเหมือนเขาจะเป็นลมผมก็บอกใจเย็นนะแม่นะใจเย็นพ่อเขาไปสบายข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตอนพ่อเขาไปเขาหลับไปจริงเขาดีตรงที่เขาไม่ทรมานอะไรเลยเขาลูกสั่งเสียเสร็จเรียบร้อยเขาค่อยๆชีพจรเบาลงหัวใจเต้นช้าลงแล้วก็ไอ้เครื่องนั้นมันก็ตีดตีดยาวไปเรื่อยเขาก็หลับไปเลยไม่มีการกระตุกหรือชักอะไรเลยครับก็ดีตรงนี้ว่าเขาหลับเขาไปสบายจริงครับ
สุดท้ายนี่ก็คืออย่างเมื่อกี้ได้พูดอะไรกับคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายบ้างครับ
เหมือนเดิมครับที่บอกก็คือเรื่องที่เขาห่วงที่สุดอย่างเดียวก็คงจะเมียเขาก็คือแม่เพราะว่าเขารักกันมากเขารักกันมากเขารักกันจริงๆผมไม่รู้ว่าจะมีผู้ชายคนไหนรัก ภรรยาได้เท่าพ่ออีก นะครับแล้วก็ ผมก็มีเขาเป็นต้นแบบตลอดในชีวิตก็คือ เรื่องการเป็นตลกการเป็นนักแสดง แล้วก็การที่จะมีครอบครัวผมก็หวังว่าเราเห็นเขารักกันอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เราเกิดเราโตมาเราก็เห็นแล้วว่า เขารักกันมาตลอดหอมกอดกันตลอดเวลาแบบนี้ต่อให้แม่จะเปลี่ยนไปจากผอมมาอ้วนแบบนี้เขาก็ยังรักเมียเขาที่สุดผมก็ฝังว่าผมก็อยากจะมีแล้วก็อยากจะรักถ้าผมมีภรรยามีแฟนก็อยากจะรักแบบที่พ่อรักอย่างเงี้ย ก็เขาก็เป็นไอดอลในทุกๆเรื่องการใช้ชีวิตการเป็นตลกทุกๆอย่างแล้วเขาก็ จากรู้มาจากแม่คือแม่ก็บอกว่า เขาตั้งความหวังกับผมมาเยอะ อย่างที่บอกแต่เขาไม่ค่อยพูดบอกตรงๆว่าผมกับพ่อโดยตรงไม่ค่อยได้พูดกันเท่าไหร่
ฮัลโหลนะครับก็จะขอประชาสัมพันธ์นะครับ
เขาจะไม่ค่อยชมไม่ค่อยพูดอะไรผม
ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในการสวดพระอภิธรรม
จะโดนว่าโดนด่าด้วยซ้ำเพราะว่า เขาจะบอกว่าแต่ผมแปลกคนเล่นทีไรคนจะต้องบอกว่าผมเก่งผมดีแล้วพี่เองเล่นตลกมาก แต่พอถึงพ่อทีไรคนที่ผมอยากได้รับคำชมที่สุดกลับไม่เคยชมผมเลยต้องบอกว่า ยังไม่ได้มึงลูกโป๊งเหน่งมึงต้องเก่งกว่านี้มึงต้องขำกว่านี้ มึงต้องตลกกว่านี้ ซึ่งตอนนั้นเราก็น้อยใจนะครับที่พ่อไม่เคยชมเราเลยแล้วก็แต่มารู้ทีหลังจากแม่ก็คือแม่เขาบอกว่าเขาชมนะเขารู้ว่ามึงเก่งมึงเก่งทำได้ แต่เขาไม่อยากชมเขาบอกว่าถ้าชมอ่ะเดี๋ยวมึงก็หยุดพัฒนามึงก็จะไม่ทำอะไรแล้วก็เลยต้องคอยว่าคอยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็ภูมิใจในตัว เฮงนะ ผมก็มารู้จากแม่เพราะไม่เคยได้ฟังจากปากเขาเลยเขาก็ไม่เคยพูดจนทุกวันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าฝากเขาก็บอกว่าคอยส่งพลังอย่างที่บอกครับความตลกความฮาของพ่อจากข้างบนลงมาให้เฮงแล้วกัน ไปทำงานอะไรก็ขอให้มันขำให้มันตลกให้คนเขาชอบแล้วกันครับ